ทำให้สุด แล้วเงียบให้เป็น พูดน้อยแต่ทำให้หนัก เงียบไว้ดังกว่าคำอวด ลงมือก่อน ค่อยให้ผลงานพูด ทำจริงไม่ต้องประกาศ เงียบหลังชนะ คือที่สุดของคลาส เหนื่อยแต่ต้องนิ่ง ใจนิ่งกว่าพายุถึงจะรอด เหนื่อยได้แต่อย่าหวั่น นิ่งไว้แล้วค่อยเดินต่อ ยิ่งเหนื่อย ยิ่งต้องเงียบ นิ่งให้ใจแข็งแกร่ง ให้ใจสงบ ใจนิ่งโลกก็เบา ยิ่งนิ่งยิ่งชัด แข็งนอกไม่เท่าแข็งใน ใจมั่นคำพูดทำอะไรไม่ได้ สงบคืออำนาจที่เงียบที่สุด เงียบคือเกราะ สติคืออาวุธ เงียบก่อนคิด ทุกศึกชนะใจ สติทัน คำไม่พลาด เงียบไว้ ใจจะได้ไม่สั่น สงบคือชัยชนะที่ไม่มีเสียง ใช้สติแทนเสียง จะไม่แพ้อารมณ์ นิ่งไว้ให้โลกสงสัย ยิ่งพูดยิ่งถูกจับผิด เงียบไว้ดูฉลาดกว่าพูดมาก นิ่งคือเกราะ ปากคือดาบ ไม่พูดเขาเดาไปเอง นิ่งให้ดูแพง ดีกว่าแรงแล้วพัง พูดให้น้อย ทำให้เยอะ พูดมากไม่ได้แปลว่าเก่ง ทำจริงดังกว่าพูด พูดให้น้อย แล้วให้ผลงานพูดแทน คำพูดหมดค่า ถ้าไม่มีการกระทำ เงียบแล้วทำ ดังกว่าตะโกนทั้งวัน เงียบมากมีค่ามาก พูดให้คิด ไม่ใช่พูดให้จบ คำพูดมีพลัง ถ้าใช้ถูกที่ ถูกเวลา และถูกคน สวัสดีค่ะ